สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เพิ่งผ่านพ้นปีใหม่มาได้สักเดือนเศษๆนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังตอนต้นปีมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตในการทำงาน ในครอบครัวไว้สักแค่ไหน 1 เดือนผ่านไปแล้วเราทำได้ตามเป้าที่เราต้องการสักแค่ไหน ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยล้วนต้องการนะฮะความสำเร็จที่จะไปสู่เป้าหมายบางคนทำงานก็ต้องการคำว่า productivity คำนี้ในหลายๆแห่งก็พยายามที่จะหยิบยกมาใช้กันอย่างมากทีเดียวนะครับ ก็คือคำว่าผลิตภาพ ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจคำนี้เป็นภาษาอังกฤษกันว่า productivity ทำไงก็ได้ให้มันมี productivity พัฒนา productivity ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานให้มากขึ้น คราวนี้ท่านผู้ฟังเองมีวิธีการไหมฮะในการที่จะสร้าง productivity ในการที่จะสร้างผลสำเร็จหลายๆองค์กรที่เขาเป็นสถาบันการฝึกอบรมเนี่ยนะฮะ ถ้าองค์กรไหนที่เขาเน้นการจัดอบรมกันในเรื่องของการพัฒนา productivity นะครับ development ในมุมของ self development การสร้างประสิทธิภาพในการทำงาน สังเกตนะฮะ ส่วนใหญ่การอบรมเรื่องพวกนี้มักจะขายได้ แล้วก็ขายได้ดีด้วย ทั้งในต่างประเทศในประเทศเองเนี่ยหลักสูตรเหล่านี้มีคนต้องการเยอะนะครับ รวมถึงหนังสือ how to ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองให้ตัวเองมีประสิทธิผลสูงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Seven Habits ที่โด่งดังจนทุกวันนี้ก็ยังขายดิบขายดีกันอยู่นะครับ การฝึกอบรมในเรื่องนี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ productivity hack อย่างเงี้ย เราก็จะมักได้ยินคำพวกนี้ว่าจะทำยังไงให้สามารถที่จะบริหารจัดการเวลากับผลผลิตของเราออกมาในแต่ละวันให้มันได้ผลมากที่สุด หนังสือพวกนี้ขายดิบขายดีมากนะ การอบรมพวกนี้ก็เป็นที่นิยมมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ต้องการสิ่งเหล่านี้เขามีความรู้สึกว่าแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยบางครั้งเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย เวลาผ่านไป 1 วัน แต่ผลลัพธ์ที่เราต้องการบางครั้งบางวันไม่ได้ตามเป้าหมาย ก็มีเทคนิคเยอะนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านน่าจะเคยหยิบยกมาใช้ก็คือพวก to do list บางคนถึงกับต้องลงมือซื้อแอปพลิเคชันเลยนะฮะ เสียตังค์ซื้อแอปผ่าน iOS บ้าง Android บ้าง เพื่อที่จะหาแอปที่เป็น to do list ดีๆ มาใส่ to do ในแต่ละวัน แผนแต่ละวันนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้าว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง อะไรถึงกี่โมง อะไรถึงกี่โมง วางกันเป๊ะๆ พร้อมกับมีการตั้งให้เตือนด้วยนะว่าก่อนที่จะถึงเวลาให้เตือนก่อนสัก 10 นาที เราจะได้เตรียมความพร้อม คำถามคือพอท่านมีแอปเหล่านี้ใส่ข้อความเข้าไปแล้ว มันเตือนแล้ว ท่านทำงานสำเร็จได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ to do list เครื่องมืออื่นๆก็มีเยอะนะฮะ หลายท่านที่เรียนเรื่อง Seven Habits ก็น่าจะพอจำกันได้ว่า ตัวผู้เขียนนะสตีเวนโควีเองเขาก็นำเสนอเรื่องของกราฟ 4 มุมอะฮะ ที่จัดสรรให้เรียบร้อยว่ามีเรื่องสำคัญกับเร่งด่วน อันไหนสำคัญเร่งด่วน อันไหนไม่สำคัญไม่เร่งด่วนสำคัญเร่งด่วนอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็แยกเป็น4 quadrant หรือ 4 ช่อง มันก็จะตกไปว่าแต่ละช่องมันคืองานอะไร หลังจากนั้นก็ให้ทำอะไรครับ ให้โฟกัสไปที่งาน ที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสูงๆ เริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วก็ขยับไปทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งงานเสร็จ เราก็เรียนรู้พวกนี้มาว่านี่คือเทคนิคนะฮะเครื่องมือในการที่จะทำให้เรา มีประสิทธิผลสูงขึ้น ประสบความสำเร็จดีขึ้น แต่สุดท้ายเราเรียนรู้มาแล้ว เรากลับไม่ได้เอามาใช้อีกอยู่ดี บางครั้งนั่งใช้นั่งหาละ อันนี้คือรู้นะฮะว่างานนี้สำคัญมาก แล้วก็เร่งด่วนรู้ว่าบางงานเนี่ยไม่เร่งด่วนแต่สำคัญจริงๆ เราต้องเริ่มงานนี้ก่อนแต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ดั่งใจเรา หนังสือบางเล่มเขียนตรงมากนะฮะ Eat that frog น่าจะเคยได้ยินนะฮะ กินกบตัวนั้นก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือเหมือนกับให้เริ่มจากงานที่มันยากก่อนในแต่ละวัน แต่ละวันเริ่มต้นอย่าเพิ่งไปทำงานง่ายๆ เพราะงั้นเดี๋ยวพองานง่ายจบไปปั๊บมาเริ่มทำงานยากทีหลังเนี่ย เราจะไม่มีแรงทำ เพราะฉะนั้นกัดฟันเริ่มงานยากๆก่อน พอมันสำเร็จปั๊บช่วงบ่ายๆเราอาจจะเริ่มงานที่ง่ายๆแล้วคราวนี้ เพราะอะไร เพราะงานใหญ่สำเร็จไปเรียบร้อย มันก็จะทำให้วันนั้นเรามีประสิทธิผล สังเกตว่าเทคนิคเยอะมาก แล้วผมก็เชื่อด้วยว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่วันนี้ น่าจะเคยใช้เทคนิคเหล่านี้มากันเกือบหมดทุกตัวแล้วล่ะ ประเด็นคือเราใช้แล้วสำเร็จไหม ถ้าท่านผู้ฟังใช้แล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้น นั่นแปลว่า ท่านสามารถสร้างประสิทธิผลได้ตามเป้าหมาย แต่สำหรับท่านที่ทำแล้วลงมือแล้วพยายามเอาเทคนิคเหล่านี้มาใช้แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าทำยังไงก็ไม่สำเร็จสักที แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ เราเรียนรู้เทคนิคต่างๆ นานามากมายว่าเนี่ยนี่คือเทคนิคที่ดีจะทำให้เรามีประสิทธิผลสูงขึ้น มี productivity ดีขึ้น แต่สุดท้ายยุคสมัยนี้มันมี เขาเรียกว่า distraction นะครับ ก็คือ มันมี ปัจจัยอื่นๆที่มันดึงความสนใจเราออกไป distract ได้ตลอดเวลานะครับ เราเองบางครั้งเราก็เต็มใจให้มัน distract ด้วยก็คืออุปกรณ์ติดต่อสื่อสารของเรานี่แหละที่ติดกับตัวเราเลยมือโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ บางครั้งเราตั้ง notification ไว้หมดทุกอย่างเลยว่าเมื่อถึงมีเหตุอะไรก็ต้องเตือนก็ต้องเตือน เพราะฉะนั้น 1 วันเนี่ยมันเตือนกันทีเป็นร้อยครั้งเลยนะครับ บางครั้งเตือนปั๊บเราก็เหลือบตาไปดูเตือนเตือนปั๊บเราก็หยิบขึ้นมาอ่าน สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราไม่โฟกัส พอไม่โฟกัสปั๊บแผนงาน to do list เอ่ยนะครับกบเอ่ยที่ตั้งเอาไว้นะเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนที่จะต้องทำให้เสร็จก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่เสร็จสักอย่าง เพราะอะไร เพราะ distraction เหล่านั้นนั่นแหละที่เข้ามารบกวนชีวิตเรา นั้น productivity เทคนิคที่ทุกวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น จุดที่สำคัญมากกว่าเครื่องมือเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะลึกๆลงไปแล้วเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองที่ท่านจะต้องทำให้ได้ คำนั้นมันคือสมาธิครับถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า attention ก็มีนะฮะมีหลายคนก็เขียนเรื่องเกี่ยวกับ attention management ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของความตั้งใจอะความมีสมาธิความโฟกัสอยู่ในเรื่องนั้น หนังสือยุคนี้เขียนมาเยอะนะฮะ Hyper Focus เอ่ยนะฮะ Deep Work เอ่ย Attention Management เอ่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาศึกษากันมาเยอะละว่าจริงๆแล้วลึกๆมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ เทคนิคแอปพลิเคชันต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่เอามาใช้ อันนั้นมันเป็นแค่เพียงเครื่องมือที่มากลั่นกรองมากกว่า จัดลำดับความสำคัญให้เรามากกว่า ว่าตัวไหนเราต้องเริ่มก่อนตัวไหนเราต้องเริ่มทีหลัง แต่จริงๆแล้วถ้าเราตัดสินใจเริ่มไปแล้ว จุดสำคัญที่สุดก็คือ attention ความมุ่งเน้นนะฮะเรียกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราจะโฟกัสลงไปที่เรื่องเรื่องนั้นเพียงเรื่องเดียว โดยไม่ให้มันมีเรื่องอื่นมา distract เราหรือมาหันเหความสนใจของเราออกไปจากเรื่องที่เราอยากจะทำ นั่นแปลว่ายุคนี้ productivity เกิดขึ้นได้พื้นฐานสำคัญที่สุดก็คือคำว่า attention ก็เลยอยากจะฝากข้อคิดเอาไว้นะครับว่าท่านผู้ฟังถ้าต้องการเรื่องของ productivity ให้เกิดกับชีวิตท่านจริงๆ เรื่องของ distraction ท่านต้องฝึกฮะ เอาโทรศัพท์ไปไกลๆตัวเลยก็ได้ มีตั้งปณิธานสักวันนึงได้ไหมหรือครึ่งวัน ที่เราบอกว่าตั้งแต่ 8 โมงจนถึงเที่ยงเนี่ยเราจะมุ่งเรื่องนี้เรื่องเดียว โทรศัพท์ปิดเสียงปิดไปเลยก็ได้ หรือว่าวางไว้ไกลๆก็ได้ครับ ที่ทำให้เราไม่รู้ว่ามันมี notification ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็มาบอกกับตัวเองว่าเที่ยงถึงบ่ายโมงเรากินข้าวสักครึ่งชั่วโมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงเราค่อยมานั่งเช็คตรงนั้นก็ได้ให้มันครบ แล้วหลังจากนั้นบ่ายโมงถึงบ่ายสองทำอะไรก็คือสร้าง attention ให้กับตัวเองให้มากขึ้น โดยที่พยายามที่จะเลี่ยงเรื่องที่จะ distract เราออกจากสิ่งที่เราต้องการจะทำออกไปให้ได้มากที่สุด เรื่องของ attention management นี่จริงๆมันต้องฝึกนะฮะ มันเหมือนการฝึกสมาธิอะครับ ถ้าท่านไหนเคยฝึกท่านจะเรียนรู้เลยว่าบางครั้งการเข้าสู่สมาธิมันง่ายมาก แล้วพอถึงเวลาถ้ามีเรื่องมารบกวนเนี่ยเราไม่ไปสนใจเรื่องเหล่านั้นเลย สามารถที่จะโฟกัสไปที่จุดเดียวได้ อันนั้นคือคนที่ต้องฝึกมาพอสมควร แต่คนที่ไม่เคยฝึกเลย อันนี้หลุดบ่อยนะฮะ บางครั้งพอต่อเรื่องนี้ปั๊บมันก็จะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะ เวลาเข้าไปตอบเพื่อนๆใน Facebook บ้างใน LINE บ้าง บางครั้งมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปคลิกอย่างอื่น เพื่อเปิดดูพออดไม่ได้คลิกปั๊บมันก็จะเกิดอาการต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สุดท้าย attention หลุดหมดมันไป attend ในสิ่งที่ไม่ควรจะ attend นะนั่นก็คือเคล็ดลับที่น่าจะทำให้เกิด productivity เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่ท่านจะใช้เครื่องมือหรือแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับ productivity ให้ได้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิผลสูงเนี่ยจุดแรกที่เป็นพื้นฐานที่ท่านจะต้องฝึกแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของ สมาธิความมุ่งมั่นตั้งใจนะจุดเน้นหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า attention management นะครับเพราะนั้นก็ฝากประเด็นเรื่องนี้วันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดี